ไม่เบาเลยนะ บอยปกรณ์อวยพรวันเกิดเฟย์พรปวี แนบแคปชั่นหนุ่มคลั่งรัก เปิดตัวอย่างเป็นทางการตอกย้ำความหวานส่งท้ายปีค่ะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ที่ก่อนหน้านี้ออกมายอมรับกำลังจีบนักร้องสาวเฟย์พรปวี หรือเฟย์เฟย์ฟางแก้ว หลังมีคนเห็นทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ในวันนั้น จนกลายมาเป็นภาพน่ารักน่ารักในการอวยพรวันคล้ายวันเกิดในครั้งนี้ของสาวเฟย์พร้อมแนบแคปชั่นหนุ่มคลั่งรัก Happy Birthday to you ผมดีใจที่ได้รู้จักคุณ แฮชแท็ก ซาฟารีเวิลด์ในวันนั้น งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนานเพราะไม่ได้เห็นหนุ่มบอยปกรณ์เปิดโหมดผู้ชายสายมุ้งมิ้งแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ แถมมีแววว่าจะขึ้นแท่นเป็นหนุ่มคลั่งรักคนต่อไป ขีดเส้นใต้ย้ำๆที่คำว่า ผมดีใจที่ได้รู้จักคุณ